รถตู้ไมล์แปดหมื่นอีกแล้วครับพี่ๆคันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะฟรีดาวน์ได้อีกต่างหากราคาเบาๆครับผม เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมเดี๋ยวพาไปรับชมรายละเอียดของตัวรถนะพี่ๆต้องรับชมกันให้จบนะครับผมมาพร้อมกับแคมเปญโปรโมชั่นพิเศษ ดอกเบี้ยพิเศษนะครับผมรวมถึงขับฟรี เก้าสิบ วันมีให้ด้วยนะครับผมรับชมคลิปกันให้จบนะเดี๋ยวผมมาแจ้งรายละเอียดของตัวรถไปรับชมกันเลยครับผม โอเคครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับกลับมาพบกับบูมอีกแล้วในช่องรถตู้ BoomBoom นะครับผมที่จะมารีวิวรถตู้ทำเงินนะครับผมรถตู้จัมโบ้หรือว่าโฉมกันดั้มนะครับผมที่พี่ๆเห็นกันอยู่บ่อยๆเลยนะของบริษัทเพชรยนต์ตอนนี้มีสต็อกมากกว่า แปดสิบ คันเลยนะครับผมนะพร้อมขายพร้อมใช้งานไม่มีรถวิ่งวินป้ายเหลืองแน่นอนนะครับผมเพราะว่าทางเพชรยนต์คัดเกรดคัดสภาพมาให้พี่ๆแล้วเรียบร้อยนะครับผมคัดมาแต่รถเกรด A เท่านั้นเลยนะครับผมใช้งานน้อยๆ สภาพเนียบๆแบบนี้ครับผมส่วนใหญ่เป็นรถปลดประจำการ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมนะ และก็เป็นรถเกรด A ครับผมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมตัดต่อตัดแต่งมาอย่างแน่นอนนะครับผมสีบรอนซ์แบบนี้สี silver สวยๆเดิมๆจากโรงงานนะครับผมนะสำหรับโฉม commuter นะครับผมคันนี้ เลขไมล์แค่ แปดหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะครับผมใช้งานน้อยมากๆให้ดูใบสคบก่อนเลยแล้วกันนะครับผมเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะเลขไมล์ แปดหมื่น ไมล์แท้ไมล์เดิมจากโรงงานนะครับผมไม่มีกับไมล์กอไมล์ตามมาตรฐานของบริษัทเพชรยนต์เลยนะครับผมรถเกรด A เป็นยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับนะสำหรับตัวรถเกรด A นะครับผมคันนี้ไมล์ แปดหมื่น นะไฮไลท์เลยก็ว่าได้ นะครับผม commuter โฉมกันดั้มไมล์ แปดหมื่น ไมล์หลักหมื่นก็ได้นะครับผมเอาไมล์แสนเดียวก็ได้นะครับผมเริ่มหายากแล้วแน่นอนนะครับผมเพราะว่าส่วนใหญ่วิ่งกันทั้งวันจริงๆนะสำหรับตัว commuter วิ่งกันไปหลายแสนแล้วแน่นอนนะครับผมอย่างคันนี้ไมล์ แปดหมื่น นะโอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปรับชมรายละเอียดของตัวรถดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับ Toyota Commuter สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี ปี สองพันสิบเจ็ด ครับผมนะคันนี้ไมล์ แปดหมื่น กิโลราคาสุดพิเศษเลยครับผม เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทแถมยังฟรีดาวน์ได้ด้วยนะครับผมสำหรับพี่ๆที่มีพอมีเครดิตอยู่บ้างนะครับผมจัดฟรีดาวน์ให้ด้วยนะครับ แต่ว่าแนะนำจ่ายค่าประกันค่าดำเนินการแยกจะดีกว่านะครับผมนะจะได้ไม่ต้องไปรวมในยอดจัดและก็ทำฟรีดาวน์กันไปเลยนะครับสำหรับพี่ๆที่สนใจจับจองเป็นเจ้าของโทรมาหาบูมก่อนได้เลยที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด เก้า แปด เก้า สาม ครับผมในรายละเอียดของตัวรถไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มกันที่ด้านหน้าก่อนเลยป้ายทะเบียนก่อนเลยนะครับพี่ๆจะได้จำกันได้แม่นๆนะคันนี้ไมล์ แปดหมื่น ป้ายทะเบียนฮอนฮูก สอฤาษีนะครับผมแปดเก้าสองหนึ่ง ทะเบียนกรุงเทพมหานครป้ายฟ้าส่วนบุคคลถูกต้องตามกฎหมายครับผมนะไม่มีรถวิ่งวินป้ายเหลืองแน่นอนนะรับประกันเลยนะครับผมไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีกับไมล์กอไมล์นะครับผม ตัวโคมไฟหน้าครับผมใสแจ๋วแบบนี้เป็นไฟ multi-reflector นะครับเดิมแท้จากโรงงานเลยนะครับ นี่ มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมสองชั้นเส้นใหญ่โฉมกันดั้มแบบนี้นะครับผมไม่มีรอยตำหนิเลย สนิมไม่มีเกาะครับผมนะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกแน่นอนนะครับผมมีมาให้แล้วเรียบร้อยแบบนี้เลยนะ มาต่อกันที่ part ของกระจกแล้วกันนะครับผมกระจกต้องมีโลโก้โตโยต้าแบบนี้นะครับผมเป็นกระจกเดิมแท้จากโรงงานนะครับถ้าไม่มีโลโก้แสดงว่ากระจกมีการเปลี่ยนมาหรือว่าชำรุดนะครับผม แต่ของเราไม่มีนะกระจกโตโยต้าทุกบาน กระจกไฟฟ้าด้วยนะครับผมนะกระจกมองข้ามนี้ต้องเป็นสีดำเท่านั้นเลยนะครับผมตัดกับสี silver ของตัวรถนะครับผมแบบนี้ รอยต่อแนบเนียนสนิทแบบนี้เลยนะครับผม บอกไว้ก่อนเลยนะครับผมว่าเป็นรถเดิมๆนะครับผมไม่มีการตัดต่อตัดแต่งมาแน่นอนคันนี้เป็นเบาะผ้าสี่แถวนะครับผมนะเอาไปวิ่งรับงานได้เหมือนกันนะครับผม ตัวล้อครับผมได้เป็นล้อกระทะนะขอบสิบห้านะครับผมแบบนี้เลยรัดมาด้วยยาง Firestone นะครับผมล้อแท้ล้อเดิมต้องล้อกระทะไม่มีการเปลี่ยนแม็กนะครับผมนะล้อกระทะเดิมๆจากโรงงานโลโก้โตโยต้าชัดเจนเลยนะครับผม ตัวเบ้าโช้ค ค่อนข้างมืดเล็กน้อยต้องขออภัยด้วยนะครับเนี่ยเบ้าโช้คและซุ้มล้อ ก็ถือว่าสะอาดสะอ้านนะ โช้คไม่มีรั่วซึมเลยนะครับผมมีรอยแต้ม mark จากโรงงานด้วยแต่มืดไปหน่อยต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะครับผมนะแต่จะเห็นว่าตัวโครงสร้างรถ เดิมๆเลยนะครับผมเห็นเม็ดอาร์คด้วยนะไม่รู้ในกล้องเห็นป่ะแต่ตัวผมเห็นนะเม็ดอาร์คเห็นชัดเจนเลยไม่มีการโป๊สีหรือว่าทำเชื่อมมาแน่นอนนะครับผมแบบนี้น็อตไม่มีขยับเลย นี่ครับเหลี่ยมสันสวยงามครับผมไม่มีบุบครับผมไม่ต้องเคาะทำใหม่เพราะรถไม่มีการโดนมานะครับตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เล่มไม่มีชำรุดหรือว่าสูญหายแน่นอนนะครับผม โอเคมาดูฝั่งห้องผู้โดยสารกันสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับผม นี่เลย ห้องผู้โดยสารเบาะผ้าสี่แถวแบบนี้นะครับผม ตามสไตล์ commuter นะเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม headroom กว้างๆใหญ่ๆนะแอร์มีมาครบทุกจุดไม่ร้อนแน่นอนเบาะไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยขาดนะครับผมไม่ต้องมีรอยเย็บเลยนะไม่ต้องเย็บใหม่แบบนี้นะครับผมอาจจะมืดไปหน่อยนะต้องขออภัยพี่ๆนะครับผม นี่เม็ดอาร์คยังมีให้เห็นชัดเจนตัวฝ้าบนเพดานนะครับผมไม่ต้องบุใหม่เช่นเดียวกัน ใหม่ขนาดไหนครับดูได้นี่ ม่านกันแดดยังไม่ได้แกะถุงคลุมพลาสติกออกเลยนะครับใหม่กิ๊บนะรู้สึก ด้านหน้าจะมีกล้องบันทึกภาพมาให้ด้วยนะครับผมอ่ะมาดูด้านหน้ากันสักเล็กน้อยแล้วกัน ตัววิทยุมีมาให้ครับผมแอร์ manual เกียร์ manual พวงมาลัยสี่ก้านเดิมๆของ Toyota เลยนะครับผมแบบนี้นะ สภาพเนียนกริบสวยงามครับผมไม่มีตำหนิเลยตอนนี้ยังหาตำหนิไม่เจอนะเบาะคู่หน้าก็เป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกันนะ belt มีให้ครบๆพวกอุปกรณ์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นถังดับเพลิงหรือว่าที่ทุบกระจกฉุกเฉินนะผมแถมให้ไปเลยครับฟรีๆสำหรับพี่ๆที่มาจับจองกับ Boom นะครับผมนะดูคลิป Boom โทรหา Boom จับบูมจับจองกับ Boom เท่านั้น นะครับผม เป็นอาร์คด้านนอกโอ้ยคมกริบครับผม แบบนี้เลยนะ เห็นชัดเจนครับผมไม่มีรอยโป๊สีมาเลย นะ เป็นรอยจาก robot นะครับผมต้องมีทุกคันและยิ่งเห็นชัดเจนแบบนี้นะครับผม แสดงว่าเดิมแท้แน่นอนนะไม่มีการตกแต่งทำมานะครับประตูเดิมๆไม่มีการเปลี่ยนมานะครับผม รถสามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้ครับพี่ๆไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะ นี่ตัวล็อกเดิมแท้แน่นอนเหมือนกันซีลยางแน่นๆเหนียวๆนะครับผมฝั่งนี้บ้างนะครับ นี่ โอเค นี่ครับสวยงามครับผมเดี๋ยวผมทำการปรับสภาพทำความสะอาดให้อีกนิดนึงแล้วกันนะครับผม แถมฟรีขัดสีเซรามิกทำสปาภายในภายนอกให้ด้วยนะครับผมนะพี่ๆจะได้พร้อมเอาไปวิ่งใช้งานไม่ต้องไปเก็บอะไรเพิ่มเติมกันนะครับผมแบบนี้ นะครับตามซอก นี่ครับ หัวน็อตเดิมๆนะไม่มีขยับเลยนะครับ รอยโดนประจงประแจไม่มีแน่นอนฟังเสียงตอนปิดประตูแล้วกันนะครับผม นี่ครับบานสไลด์ปิดง่ายๆทีเดียวสนิทเอาอยู่แบบนี้เลยนะตัวร่องบานสไลด์ไม่มีตกร่องครับผมนะ แบบนี้เลยเหลี่ยมสันสวยงามเช่นเดียวกันรอยตรงรอยต่อนะ ไม่มีผิดเพี้ยนผิดรูปครับผมนะ ดูได้เลย นี่ครับถ้าพี่ๆมาอยากมารับชมรถด้วยตนเองหรือว่ามาทดลองขับเรียนเชิญที่บริษัทเพชรยนต์นะครับผมเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งนะครับผมมาหาบูมได้เลยเดี๋ยวผมพารับชมสต็อกรถตู้อีก หลายคันครับผมเกือบร้อยคันเลยก็ว่าได้นะมีให้พี่ๆได้เลือกกันเยอะแยะมากมายแต่ทุกคันเป็นรถเกรด A ครับผมนะต้องบอกเลยว่าทุกคันคัดเกรดคัดสภาพมาให้พี่ๆแล้วเรียบร้อยนี่ครับโลโก้ด้านหลังตัว Toyota กับ Commuter นะครับผม เข้ากันแบบนี้แสดงว่า ไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ต้องดู นะครับผมว่ารถเดิมจริงไหมฝาท้ายเคยแกะเคยถอดหรือเปล่าโดนมาหรือเปล่า นี่ครับดูได้เลยต้องเรียงตัวเท่ากันสวยๆแบบนี้ ในส่วนของโคมไฟท้ายครับใสแจ๋วแบบนี้เลย นี่ สภาพเนียนกริบครับผม ราคาสุดคุ้มแบบนี้พลาดไม่ได้เลยนะเจ็ดแปดเก้าฟรีดาวน์ได้ด้วยนะครับผมนะสำหรับตัว Commuter ดอกเบี้ยถูกสุดแล้วนะครับผมเป็น dealer เจ้าใหญ่ที่ได้ตัวดอกเบี้ยนี้นะ ดอกเบี้ย สามจุดเก้าเก้า เท่านั้นเองนะครับผมผ่อนสบายๆกันไปเลยนะโอเคเดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายให้ดู สักเล็กน้อยนะครับผม นี่เป็นแบบโช้คคู่ใหญ่นะครับผมตามสไตล์ Commuter โช้คแท้โช้คเดิม ดูเม็ดอาร์ก่อนเลยนะครับผมนะ ไฟท้ายก่อนก็ได้ไฟโคยโตะโลโก้ชัดเจนเท่ากับไฟเดิมไม่เคยแกะนะครับผมนี่เม็ดอาร์ค เรียงตัวสวย นี่ครับดูตัวตะเข็บ รถเกรด A ต้องตรวจสอบได้นะครับผมแบบนี้ นี่ครับปั๊ม L และปั๊ม R ไม่มีร่องรอยของการแกะเลยนะครับผมรอยประแจไม่มีโดนนะมีปั๊มชัดเจนให้เห็นแบบนี้ นะครับผม นี่ พื้นไม่ต้องปูใหม่ด้วยนะครับผมฟังเสียงตอนปิดฝาท้าย สักเล็กน้อยครับผมอึ๊บ อ่าทีเดียวสนิทเอาอยู่แบบนี้เลยนะครับผม ไลฟงไลฟ้ามีมาให้เรียบร้อยกระจกกะระยะมีเช่นเดียวกันรวมถึงไฟเบรกดวงที่สามนะครับผม โอเคมาดู ช่วงล่างสักเล็กน้อยครับผม นะ ล้ออะไหล่มีให้นะครับโอ้โหช่วงล่างใหม่กริบเลยนะครับ ช่วงล่างไม่มีร่องรอยของสนิมหรือว่ารอยเชื่อมเลยนะไม่ว่าจะเป็นตัวเพลาหรือว่า ตัวแหนบตัวโช้คนะครับผมช่วงล่างเดิมๆจากโรงงานทางเรารับประกันโครงสร้างให้แล้วนะครับผมมี warranty สามสิบวันเลยนะครับผมรถเกรด A ต้องแบบนี้นะครับผมพี่ๆรับประกันเลย เอาไปวิ่งใช้งานเดี๋ยวไม่ต้องซ่อมนะครับผมไม่มีปัญหาในการใช้งานแน่นอนนะครับ โอเคมาดูฝั่งคนขับกันบ้างดีกว่า นะครับผม จริงๆแล้วไม่ต้องดูเยอะผมคันนี้ใช้งานไม่แค่ แปดหมื่น กิโลนะอย่างที่ผมบอกดูเลขไมล์สักเล็กน้อย แปดหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับผมหายากแล้วนะรถตู้ไมล์หลักหมื่นแบบนี้ นี่ครับสภาพสวยเนียนกริบ คอนโซลสะอาดสะอ้านนะครับผมใบสคบมีถูกต้องตามกฎหมายตามซอกประตูน็อตไม่ขยับไม่ต้องแกะอะไรเลยนะครับผม รถไม่มีโดนนะ และก็ไม่มีประวัติน้ำท่วมด้วยนะครับผมดูได้เลยไม่มีร่องรอยสนิมเกาะแม้แต่นิดเดียวนะ ดู กระดูกงูสักเล็กน้อยครับผมตัวสปอตเม็ดอาร์คนะนี่ครับ โอเค นี่ เห็นชัดเจนแบบนี้เรียงช่องไฟสวยๆครับผมนะไม่มีการโป๊สีมาแน่นอนรับประกันเลยครับ พี่ๆมั่นใจได้เลยนะรถ แปดหมื่น ไม่ได้ใช้เยอะนะครับผมตัวรถตู้อย่างที่พี่ๆรู้กันอยู่แล้วนะ ไม่มีการจริงๆเขาใช้กันเยอะมากนะรถตู้คันนี้วิ่งกันทั้งวันเลยนะครับผมนะสำหรับตัวโฉมกันดั้มแต่คันนี้แค่ แปดหมื่น กิโลไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมสรุปราคาให้ฟังกันคร่าวๆเลยแล้วกันนะครับผม สำหรับเจ้าตัว Toyota Commuter นะครับผม สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับคันนี้รถเดิมๆแบบนี้เลยนะเลขไมล์แค่ แปดหมื่น กิโลเท่านั้นเองใช้งานน้อยมากๆครับผมสภาพเนียบๆเลยนะครับไม่มีตำหนิเลยอย่างที่พี่ๆได้รับชมกันนะ อาจจะไม่ละเอียดเท่าไหร่ต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะครับผมแต่ว่าอยากดูจุดไหนเพิ่มเติม inbox มาหาผมได้เลยนะครับผมทักไลน์มาได้นะคันนี้ราคาถูกพิเศษครับผม เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทแถมยังฟรีดาวน์ได้ด้วยนะครับผมนะสำหรับพี่ๆที่มีเครดิตดีหรือว่าพอมีเครดิตอยู่บ้างผมจัดฟรีดาวน์ให้ด้วย นะครับผมแล้วก็ผ่อนเบาๆอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับผมดอกเบี้ยถูกสุดแล้วนะครับผม ในย่านมีนบุรีหรือว่าทั้งประเทศไทยเลยก็ว่าได้เพราะเป็น dealer เจ้าใหญ่นะครับผมที่ได้ เออ เงื่อนไขพิเศษจากธนาคารแล้วกันเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับผมนะครับโอเค สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้กันเอาลืมโปรโมชั่นขับฟรีเก้าสิบวันผมจัดให้ด้วยนะครับผมสำหรับพี่ๆที่มาจับจองกับบูมนะเอารถวิ่งใช้งานก่อนรถตู้ทำตังแบบนี้ครับผม เก้าสิบวันนี้หาตังกันเต็มที่ครับผมมาจ่ายค่างวดอีกทีปีหน้าครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันครับผมฝากพี่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับบูมด้วยนะครับผมและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนครับผมแล้วก็รถเข้าใหม่จะเป็นคันไหนนะรถตู้ทำตังนึกถึงรถตู้ทำตังนึกถึงบูมเลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ